ยกระดับเมืองปลอดภัยด้วยการติดตั้งกล้อง CCTV 100 จุดทั่วเมืองมหาสารคาม เทศบาลเมืองมหาสารคาม มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม อีกทั้งมีประชากรแฝงในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นจำนวนมาก อันก่อให้เกิดปัญหาด้านความปลอดภัย และทรัพย์สิน ดังนั้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการสนับสนุนให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยการนำของนายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ให้ดำเนินโครงการ เช่าพร้อมติดตั้งระบบกล้อง CCTV จำนวน 200 ชุด ติดตั้งจำนวน 100 จุด ครอบคลุม 31 ชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการใช้พื้นที่ โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆ ได้แก่ จุดที่มีความเสี่ยงสูง เช่น สี่แยก บริเวณหน้าสถานที่ราชการ และจุดเสี่ยงอื่นๆ เพื่อเฝ้าระวังเหตุสำคัญ เช่น การจราจร การเกิดอุบัติเหตุ และลดปัญหาการเกิดอาชญากรรม ในการสืบสวน และการติดตามเหตุการณ์ต่างๆ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องเทศกิจนะครับ ฝ่ายปกครองนะครับ วันนี้ผมก็พามาชมโครงการนะครับ เมืองปลอดภัยนะครับ ก็คือมีกล้อง CCTV ติดในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้งหมด 100 จุด อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายนะครับ ตั้งแต่สมัยที่1นะครับที่ผมเข้ามานะครับ ในปี 2566 ก็มีการจัดซื้อจัดจ้างและวางแผนในเรื่องของความปลอดภัยของเมืองมหาสารคามนะครับ โดยพื้นที่ที่เราติดตั้งทั้งหมด 31 ชุมชน มีประมาณ 100 จุด โดยทำงานร่วมกับทางสถานีตำรวจมหาสารคามนะครับ แล้วก็ประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนนะครับ ดูจุดเสี่ยงต่างๆ ของเมืองมหาสารคาม ตอนนี้นะครับโครงการ เสร็จไปแล้วประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ คาดว่าภายในไม่เกิน 2 อาทิตย์นี้นะครับ ก็สามารถดำเนินการนะครับ เรื่องของการดูเรื่องของความปลอดภัยของเมืองมหาสารคามได้อย่างเต็ม 100% นะครับ ก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นถึงความคืบหน้าในเรื่องของการทำงานของกล้องวงจรปิด CCTV ของเมืองมหาสารคาม ตอนนี้มีทั้งหมด 100 จุด โดยในแต่ละจุดต่างๆ จะนำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบอีกครั้งหนึ่งผ่านทางสื่อโซเชียลหรือทางเพจของเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ของโครงการเราก็รอส่งมอบนะครับ ถ้าคาดว่าแล้วเสร็จ 2 อาทิตย์ก็สามารถดำเนินการได้นะครับ ในจุดนี้พ่ออยากประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับที่ มีความเป็นอันตรายหรือมีความเสี่ยง หรือมีเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ก็สามารถมาติดต่อรับทราบข้อมูลนะครับ โดยมีข้อกำหนดทางเทศบาลจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการขอข้อมูล เพื่อที่จะไปใช้ประกอบในเรื่องของการดูเหตุการณ์ต่างๆ หรือภัยต่างๆ เพื่อประกอบสำนวนกับทางสถานีตำรวจ โดยทางเทศบาลเมืองมหาสารคามคาดแล้วเสร็จในประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้สามารถที่จะดำเนินการได้ครบ 100% นะครับ ก็ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วยกันดูแลกันในชุมชนนะครับ โดยมีกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ใช้ในการควบคู่ความปลอดภัยของเมืองให้เกิดความเป็น smart city ในอนาคตครับผม
จุดไหนคะ
ตรงบริเวณสามแยกกาฬสินธุ์นะฮะสามแยกกาฬสินธุ์ที่จะมุ่งหน้าไปกาฬสินธุ์ก็ได้ไปเข้าเมืองสารคามก็ได้หรือจะออกไป ห้างเสริมไทยโดยเป็นทางเลี่ยงเมืองตรงเนี้ยเนาะมันก็
ค่ะ จุด
แล้วแต่ประชาชนจะสะดวกในการเดินทาง
ค่ะ จุดนี้ที่บอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเป็นยังไงบ้างคะ
บ่อยมากครับ ก็อันดับแรกก็เกิดจากชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนน คือต่างคนต่างไปอ่ะก็ไม่ได้มองว่าควรจะเลี้ยวหรือควรจะชะลอรถควรหยุดให้รถคันไหนไปก่อนก็คือใช้กันตามเท่าที่มองนะก็คือใช้
เอาสะดวกตัวเอง
สะดวกเองไปเลยก็ข้าจะมาทางนี้เองจะไปทางนู้นก็คือปกติจะมีการบีบแตรให้กันแต่นี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะแล้วส่วนใหญ่ถ้าจะบีบแตรต่อเมื่อคุณจะชนผมแล้วก็คืออีกคนโค้งมาทางเนี้ยแล้วอีกคนก็คือถ้าโค้งมาเจอกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็บีบแตรแล้วเขาก็จอดบางทีก็จอดอย่างเงี้ยเลยอ่ะคุณไปก่อนอย่างเงี้ยขยับกันอย่างเงี้ยเห็นขอบคุณเทศบาลนะครับที่ใส่ใจประชาชนในการ ใช้รถใช้ถนนของประชาชนแล้วก็สอดส่องดูแล การจราจรรอบๆบริเวณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ติดกล้องวงจรปิดดีไหมคะ
ดีค่ะ ดีกว่าไม่ติดค่ะ เพราะมันเป็นสี่แยกใหญ่หน้าโรงพยาบาล มันจะมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบ่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดีกว่าไม่ติดนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนายกที่ใส่ใจประชาชนนะคะ